ไปเริ่มที่เรื่องคุณใบเตยก่อนเลยละกัน เพราะว่าคือ ทั้ง3เรื่องเนี่ยติดนะเทรนด์ X หมดเลยนะคะ
ครับ
นะอย่างคุณใบเตยเองตอนนี้ก็แน่นอนค่ะทั้งเรื่องของ คุณใบเต
อืม
ยสุธีวัน
ฮะ
นะแล้วก็ Forex-3D นะคะตอนนี้ติดแฮชแท็กอยู่เลยนะคะก็เห็นบอกว่าวันนี้นะคือวันนี้ที่ศาลอาญา
ครับ ใช่ ครับ
มีการนัดพิจารณาคดีนะคะที่ผู้เสียหายจากคดีนะ Forex-3D เนี่ย
อืม
ฟ้องตรงต่อ DJ Man
อืม
แล้วก็คุณใบเตย
ครับ
นะคะและพวกใช้คำนี้นะคะ
ครับ
นะโดยมีโจทก์เนี่ยฟ้องทั้งหมด9ผู้ต้องหา
ถูกต้อง
นะฟ้องในข้อหาความผิดฐานผิดสัญญาและความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
อืม ครับ
จากกรณี Forex-3D เนี่ยนะคะ
ครับ
โดยวันนี้ค่ะ ศาลได้ยกฟ้องโจทก์ให้เหตุผลว่าไม่มีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงถึง มีเพียงภาพถ่ายใบเดียว นะก็พูดง่ายๆว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
ถูกครับก็คือ
ที่จะเอาผิดได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันมีที่ทางทนายความของคุณใบเตยเขาบอกก็คือว่า
อืม
หลักฐานน่ะมันมีแค่ รูปถ่ายอ่ะใบเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ยังชี้มันไปโยงไม่ได้ว่าทั้งสองคนมันมีส่วนพัวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่
อืม อืม อืม
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการยกฟ้องไป
ใช
นะฮะซึ่งสำหรับคดีนี้เนี่ย
่
เป็นคดีที่1นะฮะในผู้เสียหายจากคดี Forex-3D ที่มีการยื่นฟ้องอันนี้ผมบอกก่อนยื่นฟ้องส่วนบุคคล
ค่ะ อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะคนละสำนวนกับคดีที่อัยการยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยทนายความเขาก็ระบุเพิ่มเติมว่าโอเคแม้ว่ามันจะเป็นคนละสำนวน แต่พยานหลักฐานทั้งสองคดีมันเหมือนกันซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเขาจะนำคำตัดสินยกฟ้องดังกล่าวเนี่ยไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมในอีกสำนวน
อืม อ่า
นะครับซึ่งศาลเนี่ยจะมีการนัดสืบพยานกันในช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ขณะที่การยื่นขอความเป็นธรรมเรื่องของการชดใช้เงินเยียวยาครอบครัวของใบเตยแล้วก็ดีเจแมนเนี่ยอยู่ระหว่างการปรึกษากับทีมทนายความ
ค่ะ
นะครับส่วนความผิดแพ่ง
อา
ศาลเนี่ยตัดสินให้จำเลยที่1 2 4ร่วมกันชำระเงินจำนวนประมาณนะฮะตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่โอ้ ใช่
1,795,723 บาท 60 สตางค์
แล้วก็มีดอกเบี้ยด้วย อืม
ดอกเบี้ยผิดนัดอัตรา
อืม
7.5% ต่อปีของเงินต้น
ถูกครับ
นับจากวันที่ฟ้องตั้งแต่ 24 สิงหาคม
อืม
2563 เดี๋ยวก็ต้องไปบวกลบคูณหารกันไปจนถึง 10 เมษายน 2564 จากนั้นก็จะให้คิดดอกเบี้ยผิดนัดอัตรา5% ต่อปีจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสอง
ครับ
นั่นแหละค่ะนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งคดีเท่านั้นอันนี้คือยื่นฟ้องตรง
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวคนก็คือวันนี้คือพาดหัวก็หลายๆคนก็แบบว่าฮะ ยกฟ้องแล้วเหรออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
มัน ต้องบอกว่าเรียนก่อนว่าคนละสำนวนกันนะ
อืม
เออสำหรับตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วเห็นว่าคุณใบเตยเขาก็มีการเปิดเผยความรู้สึกด้วยใช่ไหมคุณวรรณา
ใช่คือวันนี้
อืม
คือนอกจากผู้สื่อข่าวอาชญากรรมไปทำข่าวแล้วแน่นอนค่ะผู้สื่อข่าวบันเทิงก็ไปกันแบบเยอะมากนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็สัมภาษณ์คุณใบเตยว่ารู้สึกยังไงบ้างเธอก็บอกว่า
อืม
ขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรม
ครับ
บอกก่อนหน้านี้นะไม่เคยออกมาให้ข่าวที่ไหนมาก่อน
อืม
เพื่อรอคำตัดสินในวันนี้
ครับ
และขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่ยังให้โอกาส
อืม
หลังจากนี้จะตั้งใจกลับไปทำงานเต็มที่
ครับ
จะเลี้ยงดูลูกให้ดีค่ะ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้เจอกับดีเจแมนไหมนะคุณใบเตยบอกว่าดีเจแมนรู้คำตัดสินศาลในวันนี้แล้วก็มีความดีใจเป็นอย่างมาก
อืม ครับ
และได้มีการพูดคุยพร้อมฝากความคิดถึงไปยังลูกอีกด้วย
อืมครับ
ส่วนคุณแม่ของคุณดีเจแมนนะคะ ก็บอกว่าขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม เพราะว่าที่ผ่านมาลูกถูกตัดสินในโลกโซเชียลว่าทำผิด
อืม
นะตัวเองก็ไปเยี่ยมลูกดีเจแมนยังคงมีกำลังใจที่ดี
ครับ
ในการต่อสู้คดีต่อไปค่ะ และเห็นเขาบอกว่าตอนที่ระหว่างให้สัมภาษณ์อยู่นะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าอย่างนี้นะ
ครับ
รถควบคุมผู้ต้องขังของเรือนจำเนี่ยขับผ่าน
อืม
แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งค่ะ ตะโกนเรียกใบเตยใบเตยหลายครั้งเลยค่ะ
อะฮะ ครับ
จากนั้นคุณใบเตยก็ยกมือโบก แล้วก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม
อืม
นะก็สอบถามว่าใครนะผู้สื่อข่าวก็ถามก็บอกเป็นเสียงของดีเจแมนนั่นเองนะคะ
ครับ อืมครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่วันนี้ศาลเขามีการยกฟ้อง
ใช่ แต่เอาให้ชัดเลยนะ คือว่าคดีที่ตัดสินวันนี้เนี่ย
เป็น
เป็นคนละคดีกับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ถูกครับ
หรือว่า DSI ยื่นฟ้องดีเจแมนแล้วก็ใบเตย
ใช่
ซึ่งคดีนั้นเนี่ยมีมูลค่าความเสียหายนับพันล้านบาทซึ่งยังอยู่ระหว่างการสืบพยานในศาล
อืม ถูกครับ
เอาให้ชัดแบบนี้นะคะ
ก็ทีนี้มาดูในมุมของ DSI กันบ้างเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งแจ้งเข้ามาเหมือนกันนะคุณ
อ่า ค่ะ
วรรณานะฮะว่ากรณีที่ว่าศาลยกฟ้องทั้งคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมนเนี่ยมันผมบอกกันนะว่าทาง
อืม
DSI เขาบอกว่ามันเป็นคนละคดีนะ
อ่า
มูลค่าความเสียหายของทางฝั่ง DSI เนี่ยที่เขามีการ แจ้งเนี่ยคือมันเป็นหลักเป็นหลักพันล้านนะฮะ แล้วก็มีการประสานขอคัดสำเนาคำพิพากษามาตรวจสอบด้วยโดยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เองเนี่ยก็มีการออกเอกสารข่าวชี้แจงนะกรณีที่ปรากฏข่าวตามสื่อโซเชียลเนี่ยแหละว่าศาลอาญาเนี่ยได้มีคำพิพากษา ในความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงคดีแชร์ Forex-3D นะฮะทุนทรัพย์5ล้านบาทโดยศาลเนี่ยก็คือยกฟ้องทางคุณใบเตยจำเลยในคดีดังกล่าวนั้นเนี่ยทาง
ค่ะ
DSI เองโดยกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคดีดังกล่าวเนี่ย เป็นเรื่องของทางประชาชนเป็นผู้เสียหายนะเกี่ยวกับแชร์ Forex-3D เนี่ยได้เป็นโจทยื่นฟ้องทางคุณใบเตยต่อศาลอาญาโดยตรงซึ่งสามารถกระทำได้ตามกฎหมายและเป็นคนละคดีกับกรณีที่ทาง
อืม
DSI คดีพิเศษทำการสอบสวนอยู่นะฮะ
ค่ะ
โดยในส่วนของทาง DSI นั้นเนี่ยเป็นการดำเนินคดีตามคดีอาญาตามคำแนะนำของพนักงานอัยการโดยเป็นคดีพิเศษนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย16 คน
อืม
นะครับรวมทั้งคุณใบเตยโดยมีมูลค่าความเสียหายในคดีคือ 1,489 ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลทราบว่าพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยได้มีการยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลอาญาแล้วนะครับโดยขณะนี้เนี่ยคดีอยู่ระหว่างการนัดสืบพยานอย่างไรก็ตามแม้คดีที่ผู้เสียหายฟ้องคดีเองดังกล่าวจะไม่ถึงที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจากเป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้นโดยทางพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบเนี่ยก็มีการสั่งการและ ให้ส่วนอำนวยการคดีเนี่ยของกองคดีเกี่ยวดังกล่าวเนี่ยมีการประสาน ขอคัดสำเนาคำพิพากษาคดีดังกล่าวมาตรวจสอบด้วย
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องยังคงต้องติดตามแหละนะคะอันนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งคดีเท่านั้นของคุณใบเตย
เนี่ยนะฮะ ใช่ใช่ คือ